เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชม เพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกคนนะครับผม วันนี้เราก็จะมาตามหาการ์ดใหม่กันนะครับผม วันนี้การ์ดใหม่ของเราก็คือ อ่า โจน ออฟ อาร์ค นะครับผม เป็นอีเวนต์การ์ดนะครับ วันนี้เป็นอีเวนต์ประจำวันที่ แปด มิถุนายนนะครับ โอเค เราจะมาตามหาการ์ดนี้กัน ในการตามหาก็จะเป็นการสะสมอัลบั้มนะครับผม ก็จะมีการ์ดที่สะสมก็มีการ์ดดาบ การ์ดธงนะครับ A A บวก ครับผม เพื่อรับ ซึ่งได้ S นี่ได้หนึ่งร้อยเพชร S บวกได้สองร้อยเพชรครับผม อ่า ข้อมูลเกือบเต็ม <laughs> ซึ่งเป็นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมได้ทำการเปิดหาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งหมดแพ็คม่วงไปสี่แพ็ค แพ็คชมพูไปหกแพ็ค แล้วก็แพ็คน้ำเงินไปแปดแพ็คครับ โอ้โห จะบอกว่ายากมาก ผมได้มา อ่า ไม่กี่ใบเองครับผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวดูก่อนได้มากี่ใบ แล้วผมก็ทำการอัพเตรียมไว้เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ ได้มาสี่ใบเองเท่านั้นครับ ยากมากๆเลย สำหรับวัตถุดิบในการสะสมการ์ดเนี่ย โอเค เรา เราจะเหลืออีกไม่กี่แพ็คนะครับ ที่ยังไม่เปิด เราก็จะลองมาเปิดดูอีก S ดูว่ามันจะได้ไหม S ไม่ออกเลยนะครับ หุ่นยนต์ไม่เปิด หุ่นยนต์อีกแล้วครับ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่หนักอยู่นะ รู้สึกว่ายากยาก ใครได้ก็ดีใจด้วยนะครับผม ก็คอมเมนต์ก็แชร์แชร์กันบอกกันด้วยนะครับ ใครได้อะไรยังไง ได้ง่ายได้ยากแค่ไหนครับ สำหรับผมแล้ว ผมว่ายากนะ กว่าจะได้แต่ละใบอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวการ์ด การ์ดเต็ม เดี๋ยวไปอัพ เราก็อัพไว้รอเลยนะ อ่า มันอยู่ A นี่หว่า เฮ้ยเต็มละ โอเคคูณสอง ไม่แฟกการ์ดยังเยอะอยู่ เดี๋ยวอัพอีก อัพเอาไว้รวมครับ อ่า อัพตัวนี้แล้วกัน เฮ้ย อืม ไม่คูณเลย โอเคครับ หากันต่อ แพ็คม่วง แพ็คม่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมเหลือประมาณ ห้าหก แพ็คนะ ใกล้หมดละ เอ้า โอ้โห ยังเหลืออีก แล้วอัพไว้อีกแล้วครับ เผื่อไว้ เผื่อไว้ ตังเนี่ย จาก สิบเอ็ด ล้านนะครับ หมดแล้ว <laughs> จะหมดแล้ว เอ้ย เกิน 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 เกินแล้วนะ เกินแล้วนะ เออ อือหือ นิดเดียวเองก็ไม่ให้ โอเค เพิ่มช่อง ขึ้นชื่อไหม เฮ้ย ขึ้นครับ ขึ้นสอง ขึ้นสองครั้งอ่ะ อ่ะ เฮ้ย โชคดีว่ะ โชคดีว่ะ รอบนี้ แพ็คนี้ มาแล้วครับ ธงหนึ่งอัน ขอ A บวกด้วยดิ ธงสองอันครับ อือหือ เดี๋ยวเราไปรวมเลยแล้วกันนะ ดูดิเราจะได้อะไรบ้าง อ่า เดี๋ยวก็ถ่ายไว้ ถ่ายไว้นิดนึงนะครับผม โอเค เดี๋ยวลืมเอานี้ออก โอเคครับ ดูกัน ขอไอ้ ไอ้ตัวรูปตา น่าจะได้ยากสุดนะ ผมว่า เอ้ย ดาบครับผม มาเรายังเหลืออีก ไม่รีบ ไม่รีบ ไปที่สองครับ ธงครับผม โอเค เราได้ S เป็นที่เรียบร้อย เราไปรับ S ก่อนเลยละกันครับ โอเค ต่อไป ไอ้รูป รูปตาครับ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ ปัญหา ยากอยู่ ได้ปะเนี่ย โห ไม่ได้ครับ เอาไปอัพ อัพอีก ธงมา โอเค คูณสอง รวมต่อเลยครับ แล้วลองสลับที่กันดูดิ ขอหน่อยนะ โอ้ ธงอีกแล้วครับ ว่าแล้วยากแน่นอน ธงอัพอีก พวกนี้คงไม่ได้ใช้ละ โอ้โห ไม่คูณแน่เลย ทองยิ่งใกล้จะหมดแล้วเนี่ย รวมต่อ เรายังไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย โอ้โห ไม่เอาเว้ย อัญมณีจะเอาการ์ด จะหมดแล้วเนี่ย โอเคครับ คูณสอง เดี๋ยวเราไปหาเพิ่มอีกสักใบสองใบก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ แพ็ค แพ็ค แพ็คน้ำเงิน แพ็คน้ำเงิน ไม่มีเลยครับ เอบวกดิเผื่อโผล่มาเนี่ย ธงมาแล้วครับหนึ่งอัน อุ้ยเต็มว่ะ เอาไปอัพก่อน บีนี่ขายเอาทองดีกว่านะ ทองจะหมดละ คูณสองเลย โอ้โหเราขายการ์ดก่อน โอเค หากันต่อครับ ได้แบ็คม่วง มา ขึ้นชื่อไหม เฮ้ย ขึ้นครับ สองรอบ ขอไอ้ตาเลยได้ไหมอ่ะ ขี้เกียจรวม ธงอีกแล้ว ธงมาบ่อยมาก ดาบครับ โอ้ เอาไปอัพก่อน อัพแล้วรวมเลยแล้วกัน บี นี่ขายทิ้งก่อนนะ โอเค คูณสอง รวมครับ มา ดาบอีกแล้วครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทารันทูล่า ไม่ได้แล้วครับ อุ้ย ไม่ได้ยังไงวะ โอ้โห พูดไม่ได้นี่ออกให้เลย โอเคครับ เราได้ครบเรียบร้อย เป็นรับ S ก่อนนะ โอ้โห เหลือหนึ่งใบทำทิ้งเลย เอ้ย ไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้ทิ้ง เอาไปแลก อัญมณีได้ครับ สี่อัน ดาบสี่อัน ได้ผนึกอะ รับประกันผนึก เดี๋ยวนะ รับก่อน โอเค โอเค สามร้อยเพชร นี่ครับ เฮ้ยเราขาด ขาดอย่างละอัน เราจะได้ผลึกครับ เอาไหมว่าผลึก ต้องเสียตังค์อีกประมาณเกือบล้านอะถึงน่าจะได้ อืม เอา เอา เอาดีกว่า มันหายาก ใบนี้ขอได้ดาบ A บวกเลยนะ อืม มาดาบ A บวก ดาบ A บวกได้เลยครับ หนึ่งอัน โอ้โห ธงว่ะ มันจะให้เราไหมเนี่ย ธงห้าใบละ มันแกล้งเรา เราหมดแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปหาต่อแล้วกัน งั้น ภารกิจเราก็น่าจะรู้ล่วงนะครับผม หาไอ้โจรได้ละ <laughs> ไอ้อะไรโจรออฟอาร์คอะครับ ได้ทั้ง S ทั้ง S บวก โอเค ใครหายากหาง่ายยังไงก็บอกกันด้วยนะครับผม โอเค ได้ S บวกมาที่เรียบร้อย สองร้อย เพชรครับ ไอตัวนี้ผมว่าจี้มันน่าจะเป็นจี้ดูดน่ะ ว่ามาหา มาหาตัวมันใช่ไหม มาหาตัวมันแล้วมันจะย้ายไปที่ความสามารถมันคือเนี่ย เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่เดียวกันกับเรา มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปหาจุดที่แพงที่สุดของเราครับ แลนด์มาร์ค กับสลายการ์ดนางฟ้าเหมือนซามูไร skill มันต้องมีตัวดูดนะ จี้ถึง combo กันได้ ดีอ่ะ ก็โออยู่ ไม่โหดมากครับ ก็แค่โอโอ โอเคครับ งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ